มา
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวงอนจะเดินตามหลังเราใช่ไหม
สวัสดีค่ะเอ้า
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับคุณยุ
ยังไง คุณวิษณุนี่เองนะคะ
<laughs> ครับวันนี้คุณผู้ชมนะผมกับคุณยุมาอยู่บริเวณที่ไหนคุณยุ
อ่า เอ่อโชว์รูมของรถไฟฟ้า บี วาย ดีที่ที่สาขา
อ่าถือว่า นครพนม
นครพนมนะคะ
ถือว่า บี วาย ดี ที่นครพนมนี่เป็นเป็นแห่งแรกเลยในโซนแถบภาคอีสอ่าอีสานอีสานโซนนี้
อืม จะมาจะมาสนใจจะออกรถเหรอคะหรือยังไง
อ่ะอ่ะไม่ไม่เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมอยากออกอยู่แล้วครับผมเพราะว่ารถไฟฟ้านี่ทุกวันนี้มันมันสำคัญมากนะครับผม
<laughs> ใช่ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเทคโนโลยีเขาจะเยอะด้วยนะ
โอ้สูงเทคโนโลยีสูงแล้วก็เรื่องของแบตนี่ทนทานเดี๋ยวยังไงเราจะไปคุยกับเจ้าของดีกว่านะ
อ่าไปเดี๋ยวเราเข้าไปที่โชว์รูมเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยวเข้าไปนะครับ นี่คือโชว์รูมของ บี วาย ดี นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็คือแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมผมโจนะครับธารินกิตินนครครับเป็นผู้บริหารของ
อ่า
บี วาย ดี เอพีนครพนม
ครับผม
ค่ะ
ครับผม เป็นไงบ้างครับกับการเปิดตัว บี วาย ดี ครับผม
เอ่อวันนี้เรามี product ใหม่นะครับ เป็นรถยนต์รุ่น
อ่า
บี วาย ดี Seal ซึ่งถ้าเกิด pan กล้องไปทางนั้นนะครับ เราจะเห็นว่า
อ่า
เราคลุมผ้าไว้อยู่
คุมผ้าไว้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ยังอุบไว้ก่อนอุบ
เดี๋ยว เดี๋ยวเรายังอุบอุบ
อ่ะยังอุบไปก่อน
ไว้ก่อนอ่า
โอเค
อุบไว้ก่อน
ยังไม่เห็นอันนี้ทีเด็ดทีเด็ดของ
โอเค โอเค ได้ครับได้ครับ
บี วายดีเลยแต่วันนี้ได้เห็นเห็น
ครับผม วันนี้
วันนี้พาชมโชว์รูมหน่อยได้
รถแล้วก็ราคาละ
อ่าใช่ครับ
ไหมคะ
เดี๋ยวจะพาชมโชว์รูมทุกส่วนเลยนะครับ
อืม
แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามีรถหลายรุ่นมาให้ดู
อ่า มี อ่า เดี๋ยว
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะ
เนาะ
เดินชมโชว์รูมอยากจะให้คุณโจบอกว่าในในโชว์รูมนี้มีอะไรบ้างที่
อืม
อ
สำคัญสำคัญนะ
อ่า
่าสำคัญสำคัญในบริเวณเนี้ย
ครับ
ก็จะเป็นโชว์รูมนะครับ เอาไว้โชว์รถ
ครับผม
นะครับจอดรถได้
อืม
ห้าถึงหก คัน
ครับ
นะครับ ก็จะมี merchandise โซนนี้
ครับผม
อืม
ข้างหน้าของโชว์รูมเราต่อไปจะเป็นสถานีชาร์จนะครับ
อ
ครับผม
เป็น อีวี Station นะครับ
ืม
ครับผม
ที่จะมีตู้ชาร์จ ดี ซี เอ ซี
ครับ
นะฮะ ข้างหลังโชว์รูมจะเป็นศูนย์บริการ
อืม ค่ะ
นะครับ ก็จะมีทั้งห้องอะไหล่ มีจุดชาร์จ แล้วก็มีลิฟต์
ครับผม
นะครับมุมนี้จะเป็น
อืมอืม
service lounge
ข้างในนี้นะคะ
ครับลูกค้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายลิฟต์นิดนึงบางคน
อ่ะ
อ่า
อาจจะไม่เข้าใจว่าลิฟต์คืออะไร
ครับ อ่ะลิฟต์ก็คือเป็นลิฟต์ยกรถ
อ่า
อ่า
ที่จะยกขึ้นมาดูว่ารถเราเนี่ยมีปัญหาอะไรไหมเช็คระยะ
อือฮะ
นะครับ เช็ครอบคันว่ารถเราพร้อมที่จะวิ่งต่อไปหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
เรา
อืม
การ
ก็ครับ
การเช็คระยะมันแตกต่างกับรถน้ำมันไหมครับผม
ก็ไม่นะครับ แต่ว่าอ๋อมันจะแตกต่างอยู่ข้อสำคัญหนึ่งอย่างรถไฟฟ้าเราไม่มีของเหลวที่เรียกว่าน้ำมันเครื่อง
อืม
นะครับทำให้คุณลูกค้าเนี่ยประหยัดค่าน้ำมันเครื่องไปได้อีก
อ๋อ
สองถึงสามพัน บาท ใช่ครับ
โอ
เอาละครับเดี๋ย้วลึก
น่าสนใจเนาะ
น่าสนใจเดี๋ยวลึกๆเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวได้ได้ได้รู้แน่นอนนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเราจะไปดูว่า
อ่ะ รู้สึกว่าเนี่ยมองไปแล้วโอ้ยหลายรุ่นสวยๆทั้งนั้นเลย
อ่า
เดี๋ยว
รถแต่ละรุ่นมีสมรรถนะแบบไหน
ใช
ครั่บ
มีรุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวเขามีเจ้าหน้าที่เขาอยู่ใช่ไหมครับคุณโจ
อ่า
งั้นงั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปชม
ใน
อ
ก่อน
ได้ครับ
นะคะ
่าโอเคครับ
ในรถแต่ละคันก็จะมีทีมน่ารักน่ารัก
<laughs> อ่ะงั้น
ครับผม
ไปเลยค่ะ
ครับผมโอเคพร้อมแล้วมานะครับ
อ่าอ่าไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ดูรถ
น้องอะไรน้องอะไรแนะนำตัวก่อน
เออ
อ่าสวัสดีค่ะ
นิดนึง
ชื่อน้องปุ้ยค่ะ
ครับ
น้องปุ้ย
เสียงปุ้มปุ้ยค่ะ
อ่า
อ่า
ใช่ค่ะ
น้องปุ๊กอยากให้แนะนำรถ
รถรุ่นนี้หน่อย
ตัวนี้เลยคันแรกเลยเป็นไงฮะ
ก็คือรถรุ่นนี้นะคะก็คืออ่า
อ่า
Dolphin Extend ค่ะ ก็คือเป็นรุ่นท็อปของรุ่น Dolphin นะคะ
อ่า
ตัวนี้ก็คืออ่าตัวนี้ก็คืออ่าสองร้อยสี่แรงม้านะคะสามร้อยสิบแรงสามร้อยสิบแรงบิดนะคะ
อืม
ตัวนี้อะค่ะก็คือวิ่งได้ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้ง
อืม
นะคะ ใช่ค่ะ ความจุของแบตเตอรี่ก็คือ
สี่ร้อยสิบกิโล
หกสิบจุดสี่แปด นะคะใช่
อืม
ชาร์จชาร์จหนึ่งครั้งใช้เวลานานไหมครับ
ค่ะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าชาร์จที่ตู้ใช้เวลา สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ
โอ
อ๋อ
้
ใช่
ก็ก็ไม่นานมาก
ไม่นานเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าตีเป็นราคาเงินในการชาร์จประมาณกี่ร้อยบาทครับ
อ่าประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ
อ๋อ
บาทค่ะ
สามร้อย
ก็ก็ไม่แพงเนาะ
ใช่ค่ะ
สามร้อยกับการวิ่งสี่ร้อยสี่ร้อยกว่ากิโลนี่โอเคเลยเดี๋ยวขอชมภายในนิดหนึ่งได้ไหม
วิ่งได้สี่ร้อย สี่ร้อยกว่ากิโล
ได้ได้
ครับผมอ่าละครับเดี๋ยวชมกันหน่อยนะ
อ่า น้องอธิบายไปเลยค่ะ อธิบายไปเลยค่ะ เข้าไปเลย
อ่าตัวนี้ก็คือเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ส่วนหน้าจอแสดงผลก็คือจะอยู่ที่ ห้า นิ้วนะคะ ส่วนหน้าจอแท็บเล็ตจะอยู่ที่อ่า สิบจุดสอง นิ้วนะคะ ก็คืออ่าในส่วนของพวงมาลัยอ่าปุ่มกดด้านขวานะคะ จะเป็นควบคุมการขับขี่ค่ะ ส่วนปุ่มกดด้านซ้ายก็คือจะเป็นควบคุมในการอ่าเล่นเสียงนะคะ ใช่ค่ะ ก็คือตอนนี้ปุ่ม stop start ก็คือจะอยู่อ่าด้านข้างของอ่าเขาเรียกว่าอะไรคะด้านข้างของอ่าแท็บเล็ตด้านขวาค่ะ ใช่ ก็คือตัวนี้จะเป็นอ่าปุ่มเกียร์ก็คือดันขึ้นกดขึ้นก็คือเป็น R นะคะนะคะ ส่วน P เบรกมือก็คือจะอยู่ตรงนี้ค่ะตอนนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็น wireless charge ค่ะ wireless charge ก็คือจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของม่านบังแดดนะคะ
อื้อหื
ก็คือสามารถกดตรงนี้จะเป็นม่านบังแดดใช่
อ ว้าว
ซันรูฟใช่ไหมฮะ
ค่ะ อ่าตัวนี้เปิดสลูปไม่ได้
สรุ สรุปไม่ได้แต่ว่าเปิดเปิดม่านบังแดดได
ค่ะ ก็คือจะเป็นม่านบังแดด ใช
เป็นเป็น้เป็นแค่กระจ่กเฉยๆ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือตัวนี้จะเป็นหลังคากระจก
อื
อ่
ใช่
ม
า
ค่ะ
คือโดดเด่นก็คือหลังคา
โอ้
ก็จะ
กระจกเนาะโดดเด่น
ใช่ค่ะก็จะประมาณนี้เลย
หลังคากระจก
แล้วก็
อ่า
เทคโนโลยี
เบาะใช่ค่ะ
เบาะยังไงคะเบาะ
ก็คือเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งสองด้านนะคะก็คือ
เบาะไฟฟ้า
ตัวนี้ปรับได้หกทิศทางนะคะ
อืม
ส่วนเบาะคนนั่งข้างจะปรับได้สี่ทิศทางค่ะ
สี่ทิศทาง
ใช่ค่ะก็จะประมาณนี้
อืม
โอเคนี่คือเบื้อง
เลยค่ะ
ภายในสวยนะ คุณวิษณุ
ใช
สวยมาก่สวยมาก
ค่ะใช่
เทคโนโลยีก็ทันสมัยจออืม
คือคือไฮเทคมากล้ำมากล้ำมาก
ใช่ค่ะ
คือยังไงถ้าเกิดว่าอยากจะชมเองต้องมาดูเอง
ต้องมา
ที่โชว์รูมนะครับผม
อ่าอันนี้
อ่ารุ่นไหนอีกทีหนึ่งรุ่นไหนครับ
รุ่นไหน
อันนี้ก็คือเป็นรุ่นอ่า Dolphin ค่ะ Dolphin Exchange ค่ะ
อ่า มาสอบถามได้ที่
ใช่
ครับ
โชว์รูม บี วาย ดี
ใช
ครับ
นครพนมนะคะ
่ค่ะ
ผมมาหรือหรือมาหาน้องอะไรครับ
โอเค
อ่าเซลปุ้มปุ้ย
<laughs>
เซลล์ปุ้ม
เซลปุ้มปุ้ย
ค่ะ
ปุ้ยนะ
ขอบคุณ
ใช่
ครับผมอ่าขอบคุณน้องปุ้มปุ้ยมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปดูรุ่นต่อไปนะครับผม
อ่ะ
โอ้รุ่นนี้สวยมาก คือคุณยุรุ่นนี้ถึงจะไม่มีซันรูฟแต่ว่าเขาเป็นกระจกอ่าหลังคากระจกสวยมาก
สวยนะ แล้วก็รูปทรงนี่ออกแบบได้ โอ้โห
อ่าล้ำล้ำอ่ะสวัสดีครับ
ทันสมัยมาก ๆ เลยล้ำล้ำ
ต่อไปครับ สวัสดีครับน้องอะไรแนะนำตัวด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อแพมค่ะเซลพอมแพมค่ะ
ครับผม
พอมแพม น้องพอมแพม
พอมแพมพอมแพมพอมแพม
น่ารัก
ใช่ค่ะ
รุ่นไหนครับวันนี้
อันนี้รุ่นไหน
ตัวนี้จะเป็น Dolphin ค่ะ รุ่น Standard
ดอลฟิน
ดอลฟิน
ค่ะ แต่ว่าตัวนี้คือมาพร้อมกับชุดแต่งเลยค่ะ มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ
อ๋อ อืม โปรโมอ่ะเปิดโปรโม
โปรโมชั่นยังไงฮะ
โปรโมชั่นจากราคาปกติจะอยู่ที่
ชั่นยังไง
หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ตอนนี้อยู่ที่
ค่ะ
หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองหมื่น
อ๋อ
เออ
เก้าร้อย บาทค่ะ
ถูกถูกลงมาอีกนิด
หนึ่งหมื่นเก้าร้อยบ
ใช่
นึงอ่ะ
าท
ค่ะ
แล้วคันนี้สมรรถนะเป็นยังไงบ้าง
ตัวนี้คือชาร์จหนึ่งครั้งจะวิ่งได้ที่ สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ในส่วนของแรงม้าเขาจะอยู่ที่
สี่ร้อยสิบ
เก้าสิบห้า แรงม้าค่ะ
เก้าสิบห้าอ่า
แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ แล้วก็
ค่ะ
สามร้อยสิบ นิวตันเมตรค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ประมาณนี้เลย
โอเค
วิ่งวิ่งวิ่งระยะได้เท่าไหร่ชาร์จหนึ่งครั้ง
อ่า สี่ร้อยสิบค่ะ
สี่ร้อยสิบเท่าเท่ากัน
สี่ร้อยสิบใช่ไหม
ใช่ใช่
ไหมกับรุ่นนี้
ตัวตัวนั้นสี่สี่ร้อยเก้าสิบ
ตัวนี้จะ สี่ร้อยเก้าสิบค่ะตัวนั้นเป็น
อ๋อสี่ร้อย
นะตัวนั้นตัวนั้นจะ
ตัว
เก้าสิบ
เยอะกว่า
ใช่ค่ะ
ตัวนี้สี่ร้อยสิบอืม
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้น
อ๋อ โอเค
โอเคเดี๋ยวไปดูภายในนิดนึงครับผม
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าไป
อ่า เดี๋ยวดูภายในนะครับผม
เดี๋ยวขอไปนั่งทางนู้นด้วย <laughs>
ตัวนี้ในส่วนของสีรุ่นเริ่มต้นค่ะ รุ่น standard สีจะเป็นสีล้วนทั้งคันเลยค่ะ แต่ว่าภายในก็ยังจะเป็น two-tone อยู่ตามสีภายนอกเท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้เบาะยังจะเป็น manual อยู่นะคะ สามารถปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ปกติเหมือนรถยนต์รถทั่วไปเลยค่ะ
อ๋อ
แต่ยังไม่ใช่เบาะไฟฟ้า
อันนี้แมนนวลเนาะไม่ใช่ไฟฟ้าเนาะรุ่นนี้รุ่น standard
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของกระจกเราก็จะยังไม่มีจะเป็นทึบ
อ๋อตัวนี้
อ๋อ
เลยใช่ใช่ค่ะ
ไม่มี ตัวนี้ไม่มี
ประมาณนี้เลยค่ะแล้วก็จะมีเป็นพวงมาลัย
อ่า
multifunction ต่างๆ มีระบบมัลติมีเดียค่ะ ในการโทรเข้าโทรออกในการฟังเพลงวิทยุต่างๆ
อ๋อ
รวมไปถึงฝั่งนี้จะเป็นฟังก์ชันช่วยขับทั้งหมดเลย จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาในการช่วยขับค่ะ
คือตัวนี้มีให้เลยใช่ไหมคะนี่
ใช่ค่ะ เราสามารถบังคับจากพวงมาลัยได้เลยเมื่อที่เราจะดูทิศทางต่างๆ
อ๋อ อ๋อ
มันมัน
เพื่อความสะดวก
อ๋อ
หมุนได้ไหมครับ หมุนรอบอ๋อหมุนรอบทิศทางได้ด้วย
หมุนได้ค่ะประมาณนี้จะมีสามดี เลยใช่ค่ะ
โอ
อ๋อ
หากปิดประตูก็
มีกล้องหน้า
้
คือ
กล้องหลังอ๋อสามร้อยหกสิบองศา
ใช่ค่ะจะมี สามร้อยหกสิบองศาค่ะ
เห็นหมดเลย
แล้วก็จะมีเรดาร์จับทิศทางต่างๆ
มีเรดาร์ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วย
อืมระบบ
ในการเบรก
ความปลอดภัยนะคะมีหมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีมีค่ะมีทั้งหมดเลย
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของจอที่สามารถหมุนขึ้นลงได้เลย
อ๋อ
แล้วก็จอของเราก็คือจะแบ่งได้ด้วยว่าครึ่งหนึ่งอาจจะใช้ navigator อีกครึ่งหนึ่งอาจจะเป็นอย่างอื่นที่เราอยากเปิดใช้งานร่วมกันแบบนี้ได้เลยค่ะ
อื ม จอนี้ก็มีมาให้เลยทุก
แสดงว่าทำงาน
ใช่
อย่าง
ร่วมกันได้เลยในการเดินทางใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดีมากนะคะ
แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยก็ยังจะมีการรักษาเลน มี cruise control ต่างๆด้วยค่ะ
อ่า โอ เคสนนสนนราคาเท่าไหร่คะตอนนี้
Cruise control ด้วย
ตัวนี้อยู่ที่ หกเก้าเก้า ค่ะ หกเก้า
โอ้
อ๋ออู้อู้
เก้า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 
เก้าเก้าก็ไม่แพงนะ
โอเคนะ
ใช่ค่ะดาวเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะสามหมื่น
อ๋
อืมก็ถูกก็ถูกมาก
ห้าพันบาท
อโอเค
เลยนะครับอ่ะ รุ่นไหนอีกทีหนึ่ง
ตัวนี้คือ Dolphin Standard ค่ะ
Dolphin Standard
Dolphin Standard
ใช่ค่ะ มีทั้งหมดสี่สีค่ะ
หกเก้าเก้า
ครับผมถ้ามาโชว์รูมมาหาใครครับ
ใช่แล้วค่ะ มาหาเซลล์พอมแพมได้เลยค่ะ
พอมแพม
เซลล์พอมแพมนะครับโอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ะ
เดี๋ยวไปดูรุ่นต่อไปครับผม อันนี้รุ่น Standard นะครับผม อ่ะมาถึงรุ่นต่อไปคุณยุ
เพลินมากเลยอ่ะ มาดูรถแล้วเพลิน
อ๋อคุณยุอยากได้นะ คุณยุอยากได้ทุกคันเลย สวัสดีครั
<laughs> ยังไงเนี่ย
บ น้องอะไรครับแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ หญิงค่ะ เป็นที่ปรึกษาการขายค่ะ
อ่า น้องหญิง น้องหญิง
น้องหญิงน้องหญิงครับอ่ารุ่นนี้แนะนำหน่อยครับ น้องหญิง
อ่าคันนี้จะเป็น Atto ทรีค่ะ ตัว Extended Range ค่ะ
อืม
ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
โอ
อันนี้
้
ค่ะ
ตัวใหญ่หน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะเป็นตัวใหญ่เลย
อ่า แล้วแล้วเป็นไงสมรรถนะเป็นยังไงบ้าง
ตัวใหญ่ สมรรถนะ
อ่าคันนี้ค่ะจะความจุแบตเตอรี่จะอยู่ที่ หกสิบ ค่ะ แล้วก็สามารถวิ่งได้ถึงอ่าสี่ร้อยแปดสิบ
อืม
กิโลเมตรเลยค่ะ
สี่ร้อยแปดสิบ
ใช
อืม
ก็เหมือนตัวแรกเลยเนาะ
่
อืม
ใช่ค่ะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวขอชมด้านในหน่อยครับผม
ค่ะ ชมด้าน
ได้ค่ะ
ด้านในด้านในเดี๋ยว
เดี๋ยวไปชมด้านในกันครับ
ไปขึ้นทางนี้ก่อนนะ
โอ้ด้านในหรูหรามากนะครับ คุณผู้ชมครับอ่ะเข้าไปเลยครับผม อ่า เข้าไปเลยอ่ะอธิบายเลยครับผม อันนี้
ค่ะ
ตรงนี้
ด้านในนะครับผม
อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัย multifunction ค่ะ จะมีปุ่มในการควบคุมมัลติมีเดียต่างๆ เกี่ยวกับการโทรคำสั่งเสียงอะค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นการควบคุมเกี่ยวกับการขับขี่ค่ะ แล้วก็จะมีหน้าจอแพดค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือจะสิบสองจุดแปด
อืม
นิ้วเลยค่ะใช่
อืมอืม
แล้วก็จะมีหน้าจอเล็กค่ะ อันนี้ขนาด ห้า นิ้วค่ะ
อืม
ใช่ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ค่ะ คอนโซลตรงนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของช่องแอร์ค่ะ
อะไรเนี่ย อ๋อนี่ช่องแอร์เป็นอย่างนี้เหรอโอ้
ใช่ค่ะใช่
ล้ำสมัยมาก
โห นี่ช่องแอร์นะคะเนี่ย
ใช่
เหมือนยานอวกาศ
<laughs>
แล้วก็ถัดลงมาตรงนี้จะเป็น wireless charge ค่ะ
อันนี้
อ๋อ มี wireless charge ด้วย
อ๋อ นี่ วางลงไปเลย
ใช่ค่ะชาร์จไร้สาย
วางไว้เลยใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ครับผม
ใช่
ชาร์จไร้สายตรงนี้
ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มควบคุมต่างๆ
ปุ่มควบคุมต่างๆ
ใช่ค่ะ
อืม นะคะ
อันนี้ก็คืออ่ะ
อ่ารุ่นนี้ก็คือ
ด้าน
ข้างบนข้างบน
ซันรูฟหรือหลังคาครับคันนี้
อันนี้จะมีหลังคาซันรูฟให้ค่ะ
อ๋อ อันนี้เปิดได้ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ค่ะ สามารถเปิดได้ค่ะ
อ๋อ โอเค
ตัวนี้ตัวนี้จะดีกว่าทุกรุ่นหน่อย เพราะ
ใช่
อ่า
ว่า
ค่ะใช่
สามารถเปิดหลังคาได้ด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะรุ่นอะไรอีกครั้งหนึ่ง
โอเค
อ่าจะเป็น บี วาย ดี Atto ทรี ค่ะ คันนี้จะเป็น Extended Range ค่ะ
อ๋ อ
ครับผมถ้าอยาก
ใช่
บีวายดี Atto ทรี
รู้จักคันนี้มากขึ้นมาหาใครครับ
มาหาหญิงได้เลยค่ะยินดีให้บริการค่ะ
มา โอเค น้องหญิงนะครับผมที่
ค่ะ
บีวายดีนครพนม
บีวายดีเอพีนครพนมค่ะ
โอเค
ใช่
บี วายดี
อ่ะคุณยุเดี๋ยวไปดูต่อไปต่อไปสำคัญละ
โหยไม่อยากจะออกจากรถเลยอ่ะ
อะไรนะ
ไม่อยากจะออกจากรถเลย
อ๋อไม่อยากคุณยุคุณยุไม่อยากออกจากรถนะครับผมมาเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวรอน้องงอนก่อน
เดี๋ยวนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราหันไป
คุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวหันหันไปดูก่อนให้น้องวันหันไปดูก่อนนะครับผม
อืม
อันนี้ก็จะเป็น
อ่ะเดี๋ยวเรามายืนกับน้องๆเขาด้วยตรงนี้ข้างหน้า
เราเราคลุมผ้าไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้
อ่ะงอนงอน
เราจะให้ดูตอน สิบแปดนาฬิกาหรือเปล่าหรือว่าหรือดูตอนนี้เลยคุณยุ
ฮะไม่ได้ค่ะ ต้องสิบแปดนาฬิกาก่อน
คือ อ่าก็คือตอนนี้วันนี้นะครับ
แต่แต่ช่วงที่เราบันทึกเทปเนี่ย อาจจะแบบว่าหลาย
ใช่
ๆ คนอาจจะดูผ่านไลฟ์สดไปแล้ว
อ่า
เพราะว่าวันนี้มีการเปิดตัวรุ่นล่าสุด
รุ่นอะไรรุ่นอะไร
ซิล <laughs> ถูกถูกต้องไหมคะ
ซิลซิลซิลใช่ไหมรุ่นซิลแต่ยังไม่ให้ดูว่าซิลเป็นยังไงนะคุมไว้ก่อน เพราะเพราะว่าเวลา
อยากเห็นข้างในใช่ไหม
สิบแปดนาฬิกานะฮะก็ติดตามทางไลฟ์สดผ่านทางเพจอสมท
แล้วก็เพจของ
แล้วเพจของ
บี วาย ดีด้วย
B อ่า
บี วาย ดี ที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
บีวายดีด้วยใช่ไหมครับผมก็จะมีเพจก็ติดตามนะ
ค่ะค่ะ
สิบแปดนาฬิกานะครับผมหรือว่าใครที่ชมบันทึกรายการอยู่ก็ดูย้อนหลังได้
อ่า ดูย้อนหลังได้เลย
ดูย้อนหลังที่เพจอสมททั้งเพจเอ็ม
ค่ะ
คอท อีสานเพจทุกตัวของอสมทของเรานะครับคุณยุ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าดูแล้วสนใจก็สามารถที่จะสอบถามมาได้เลย
มาที่นี่ที่ไหนครับที่นี่
บี วาย ดี นครพนมครับ
บี วาย ดีนครพนม
ครับผมบอกที่ตั้งหน่อยนิดนึงครับผม
ครับที่ตั้งนะครับอยู่ที่ภูเขาทองครับตรง
อืม
ไอ้เยื้องๆ
พอเราเข้า
ไอ้ไฟฟ้าครับ
อ๋อยืนยก
ครับ
อ่า
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับผมตรงนี้
ครับผมเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่แปดโมง
เอ่อเปิดตั้งแต่แปดนาฬิกา
แปดนาฬิกาถึง
สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
ถึงหก
คุณคุณวิษณุ
สิบเจ็ดนาฬิกาทุกวันมีวันหยุดไหม
เชิญค่ะ
เชิญน้องโจอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เชิญเชิญข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งดีกว่าข้างหน้าเลยค่ะน้องโจ
อ่า เจ้าของโชว์รูมผู้บริหารเลยนะครับผมแต่
น้องโจเชิญข้างหน้าเลยค่ะ
ถึงนั่นเลยครับแต่ว่า
อ่า
คุณผู้ชมครับเรายังไม่เปิดไม่เปิดให้ดูนะต้องถึงเวลา
ยังค่ะยัง
สิบแปดนาฬิกา
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชมบันทึกบันทึกบันทึกอยู่ตอนนี้รายการอยู่ให้ดูย้อนหลังอ่าดูย้อนหลังได้นะครับ
รายการ ได้ เออ
อยากให้น้องโจพูดถึงรุ่นนี้สักหน่อยนึง
พี่กำลังจะเปิดตัวเนี่ย
อ่าที่จะเปิดตัวนะครับผมในเย็นวันนี้
ครับเอ่อ บี วาย ดี Seal นะครับก็จะเป็นรถโมเดลที่สามที่เราเอาเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยที่
อืม
บี วาย ดี เอาเข้าตลาด
อืม
ไทย นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นรถซีดานเนาะ
อ่า
ถ้าเกิดเราเรียกกันจะเป็นรถซีดาน นะครับก็อยู่ในกลุ่ม D segment ครับซึ่ง
ครับ
อืม
บี วาย ดี Seal เนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามรุ่นย่อยนะครับ Dynamic
อืม
Premium แล้วก็ Performance
ค่ะ
ครับผม
อ๋อค่ะ
ครับผม
มันเป็นรูปทรงรถแบบไหนรถเก๋งรถแวนรถอ่าครับผม
รถเก๋งครับรถซีดานก็จะออก
อ่าซีดาน
ซีดาน
สปอร์ตหน่อย
อ๋อซีดานอยู่แล้วซีดานอยู่
สวยๆ
ใช
แล้ว
ซีดานสว่ยๆแบบสวยเลย
ซึ่ง
อ่า
หล่อๆเลยใช่ครับแล้วก็
อ่า
เออหล่อๆเลย
ราคาผมว่าดีแน่นอนเดี๋ยวรอเปิดราคา
อ๋อราคาดีด้วย
คือคือราคาตัวนี้เรา
พร้อมกัน
ว้าว
ยังไม่ทราบใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วโปรโปรโมชั่นก็มีใช่ไหมคะ
ต้องต้องรอสิบแปดนาฬิกาที่คือรู้รู้พร้อมกันทั่วประเทศใช่ไหมฮะ
สิบแปดนาฬิกาทั่วประเทศครับ
พร้อมกัน
ทั่วประเทศเพราะฉะนั้น
ตอนนี้พวกเราทุกคนก็ยังไม่รู้ราคานะ
อ่า
ครับผม เพราะฉะนั้นถ้ารู้ราคาแล้วก็สามารถที่จะมาดูได้ที่ไหนครับคุณโจครับ
โชว์รูมเราตั้งอยู่ที่ตรงข้ามการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับอยู่ที่จังหวัดนครพนม
ครับผม ครับผม
อืม
นะครับซึ่งครับ
แล้ว ครับแล้วแล้วถ้ามาติดตามรายการของอสมทเนี่ยมีอะไรพิเศษให้ไหมครับผม
อ่า
ก็เราดูแลลูกค้าเป็นพิเศษ
อ่า
นะครับอ่าเรามีถ้าเกิดออกรถกับเราเราได้สิทธิพิเศษอยู่แล้วครับเลเวแคร์
อ่า
อื
นะครับค่าแรงค่าไหลฟรี
ม
นะครับสำหรับแอตโต้แล้วก็ซิล
ครับ
อ่า
นะฮะแล้วก็มี wall charger
ครับ
ครับแล้วก็สิทธิพิเศษอีกเพียบเลยครับเข้ามาสอบถามเซลล์หรือว่าที่ปรึกษาการขายได้เลย
ได้เลย ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมั่นใจออกรถที่ บี วาย ดี รถไฟฟ้ารุ่นใหม่ล้ำยุคมาก
ครับ
ค่ะ
คือคุณได้บริการหลังการขายสุดยอดอยู่แล้ว
ครับผม
ค่ะ
มั่นใจแล้วก็การันตีโดยน้องโจนะคุณโจนะก็เป็นผู้บริหารที่นี่เลยนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ถ้าเข้ามาทดลองขับได้เลยใช่ไหมคะอ๋อ
ทดลองขับได้เลยครับ ตอนนี้เรามีรถทดลองขับทุกรุ่น
อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วก็เตรียมพร้อมไว้ทดลองขับฟรีนะครับ
อ่า
ลงทะเบียนมาได้เลยหรือไม่ก็โทรเข้ามา
ได้
เดินเข้ามา walk in ได้
walk in เข้ามาเลยไม่มีปัญหาเลย
ได้เลยครับไม่มีปัญหาครับผม
ที่นครพนมนี่ถือว่าเป็นแห่งแห่งแรกของโซนอีสานตอนบนหรือเปล่าครับ
เอ่อถ้าตอนบนเราก็เป็นประมาณแหล่งที่สาม
อ๋
นะครับ แต่
อืม
อ
ว่าถ้าเกิดนครพนมเองเนี่ยไม่มีโชว์รูมรถไฟฟ้ามาก่อน
ครับผม
อ๋อค่ะ
เราเป็นผู้บุกเบิกรถไฟฟ้า
แห่งแรกแห่งแรกเลย
ของจังหวัดนครพนม
ครับ
ครับ
อ่ะโอเคนะคะก็ฝากไว้
เพราะฉะนั้นก็มั่นใจ อยากให้ผู้บริหารคนรุ่นใหม่เลยนะครับแบบนี้ยังคนรุ่นใหม่ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยครับในเรื่องของการที่จะออกรถในปัจจุบันนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเงินบางคนก็สะสมมาเนาะ
อ่า อ่า
ครับ
อืม
ทั้งชีวิตอยากจะออกรถให้มันคุ้มค่ากับชีวิตกับครอบครัวฝากหน่อยครับผม
การเลือกการเลือก
ครับก็ บี วาย ดี เองเนี่ยเป็นผู้นำทางด้านของแบตเตอรี่นะครับซึ่งเป็นหัวใจหลักของรถไฟฟ้าอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้นำทางด้านนวัตกรรมของรถ อี วี นะครับของประเทศจีนและระดับโลกเลย ซึ่งผมก็อยากให้มั่นใจ ในสินค้าของ บี วาย ดี นะครับซึ่งต่อไปทั้งการขายการตลาดแล้วก็การบริการหลังการขายเนี่ยขอให้เชื่อมือเชื่อมั่นในพวกเราได้นะครับ บี วาย ดี เอ พี นครพนมก็ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ
ค่ะ
อยากให้ยืนยันอีกนิดหนึ่งเรื่องของแบตเตอรี่
ครับ แบตเตอรี่ก็มี warranty ครับแปดปีหรือถึง หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลซึ่งก็ไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายๆอยู่แล้วนะครับแข็งแรงทนทานทนน้ำทนทุกสภาพ
ครับผม
อืมอืม
อากาศ แบตเตอรี่ของเราคือเบสแบตเตอรี่ซึ่งไม่เกิดประกายไฟแน่นอน
ค่ะ
ครับผม
อืมมั่นใจเลยใช่ไหมคะว่าเวลามาชาร์จมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกทดสอบแล้วมั่นใจครับไม่มีประกายไฟ ถ้าเกิดชนมาโดนเจาะโดนอะไร ที่เป็นอันตรายต่อแบตเตอรี่จะไม่มีประกายไฟเกิดขึ้น
อ๋อไม่มีประกายไฟ
ใช่ครับเป็นแบตเตอรี่
อืม
การันตีเลยนะ
ไม่มีประกายการันตีครับ
ก็แสดงว่ามั่นใจ
อ่า
แบรนด์
เลย
แบรนด์ยุโรปแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์อังกฤษหรือว่าแบรนด์อเมริกาก็ต้องมาใช้แบตเตอรี่ของเราในการผลิตรถยนต์
อ่า ใช้ตัวนี้เลย อ่ามั่นใจได้นะ
ซึ่งเราเคยเป็นเพียงแค่ผู้ผลิตแบตเตอรี่
อ่า
แต่ตอนนี้ก็ก้าวเข้ามาเป็น
เต็มตัว
ผู้ผลิตรถยนต์
อ่
เต็มตัวเลยทุก
ด้วยใช่
า
รูปแบบเพราะฉะนั้นมั่นใจ
ครับ
โอเค
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
นะคะก็ยังไงใครที่สนใจนะคะรถไฟฟ้าบี
บีวาย ดี นครพนมแห่งแรกเลยของนครพนมนะ
วายดี ได้ค่ะวันนี้เต็มอิ่มนะคะวันนี้ขอบคุณคุณโจด้วยนะคะค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับคุณโจครับ
ค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ